อ้าวดึง
สวัสดีครับพี่น้องช่องอบต.ไฝนิสัยนี่เนาะ ครับผมวันนี้มาพี่น้องมา <coughs> เบิ่ง การผสมพันธุ์ครับ การผสมพันธุ์มาผสมงัว
ไปไป
ครับ
ไปเจ็บไป
งัวพยาบาลครับ <laughs>
เวียงเวียง
เขาทั้งไหมเขาทั้งไหม
เอาลงมาลงมา
เจ้าของบ่อยู่ครับแต่ว่าคุณหมอครับ ผู้ช่วย <laughs> จัดจัดเลยครับ
จัดได้อย่างเดียว
เอากาเลสใส่เลยครับ <laughs> นะครับอันนี้ครับกำลังกำลังจัดเตรียมท่าอยู่ เฮ้
ไปไปขัดดาบไป ไป
มันมีแล้วครับ
นี่ได้ไหมประตูนั่น
นั่นนั่น
ตามไหมมาตะ มาไหมมาแล้วล่ะเออนั่นละ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อันนั้นอันนึงอันว่าอันนึงอันเดียวเดียวมาสิ
อันนี้อันนี้นี่เออ
พูด
เอาพี่พี่โอ้
กระเดียแต่หนามสิวัดตีนี่ขางเนี่ย
อะไรอีกจะตัวไป
ฮะ
อืม ยอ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 
จอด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 อยู่ในนี้แห้ง โอ้ยจานไปเดี๋ยวมันจะตีดกล้องเจ้าเนี่ย
เนี่ย ไปใช้ได้
มาเลย
<coughs> ดึงมาหันก็ได้น้ำมัน <laughs>
มีตัวไหนรุ่นๆนะ
อ่าอย่า อย่าพึ่งนะฮะ
มีตัวไหนรุ่นๆนะ
เจนเย็นเจนเย็นมิดาเจนเย็น
บ้ามันแดง
เจนเย็น เดี๋ยวลูกใส่ท้องให้
บ่อันนั้นบ่ได้หรอกอันบักอัน
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นอีดาวพระศุกร์อีกละ
นะครับ แม่สองบ่เนี่ยโอ้ลูกสองบ่
ฮะ
ลูกสองบ่
ลูกลูกอีน่ะรำจักตัวแล้ววะ
มันมันตีกล้องกันเนี่ยเขาจะไป
ฮะ
นะครับคนเจ้าของเพิ่นน่ะเว้ย
ไป
นะครับจะไปเบิ่งไปเรียกพ่อพันธุ์ครับไปเรียกพ่อพันธุ์ <coughs> ไปเรียกพ่อพันธุ์นะครับ
ไว้หลุดไหม พี่โดดไปสี่เลยวะ
อันปลามัน
เดี๋ยวมีอีกยกเดี๋ยวต้องให้มึง
นะครับ
อืม
เรียกพ่อพันธุ์ครับเอาบอกได้ครับโบ
โอ้ได้ละ
โอ้พยายามงามๆเลย
โอ้มีแต่บัก
นั่นนะ
เอาบักนี่ติ
ซุปเปอร์แชมป์เดี๋ยวมีอีกด้วยเถามันอีกด้วย
นี่ซุปเปอร์อีหยังนี่
โอ้
บักนี่มันนั่นเหรอ
ครับแต่ว่า
บักนี่บ่บักนี่ก็บ่
อยู่นี่เดี๋ยวเขาในคนรับ
<coughs> ความหวังของเกษตรกร
บ่มี
ผู้เลี้ยงสัตว์ ต้องเอาเอาดีๆ
ไปไปไม่อีกติ
เอาคักๆ คนน่ะนี่
นี่นี่ของไม่ครับ
รูปไม่รูปมา
ไหน
ใส่ของไหม
นี่เอสจีของเอสจี นี่หกแปดอันนี้เจ็ดสอง นี่วิโก้เลือกเอาเลยครับ
โอ้
กาดีโค
โอ้ตัวนี้
นี่หกแปดนี่หรอวะ
นั่นละยังมุม
หกแปดก็ตัวนั้นเนาะ
เออยังมุม
หกแปดนี่เนาะตัวใดตัวนี้มาอืม
<laughs>
หกแปดนี่แหละ
อันนี้เป็นยัง
อันนี้ศีรษะ
ศีรษะ
พูดนะซื้อแต่ละซื้อ มีแต่ซื้อนอกทั้งนั้นครับ
โก้เท่าไหร่
อันนี้โก้
วัดอุณหภูมิก่อนแช่น้ำเชื้อ
อืมยูโก้ ยูโก้เขาก็ย้ายไกลเสือดองกันต่อๆกันนั่นแหละแต่ก็ติ
เนี่ยว่าขามันเนี่ย
ใส่ประมาณ
อืมเขา การขยายกัน
ขาเตี้ยเนาะ
โอ้ย
ศูนย์ผลิตน้ำเชื้อ วิไลฟาร์ม หกแปด แต่สีแดงมันลูกออกมาแดงเมื่อไหร่อีนี่มัน
เอา
โทษโทษปะปะ
ฮะ มันห่อนพดดิ
สามหนึ่ง
เป็นเตรียม น้ำยาครับได้แล้วตกลงเอาเลย
ยูเอส
เราเลย
เอ ยู เอส เอ
เราเลย
แปดหกแปด
หกแปด
เราหกแปด
โอ้มันเจ็บดูตี
บางนี้ก็สวยนี่ บางนี้ยังไป
ในโต
โอ้พี่มาเล่นด้วยแล้ว
ปั๊บ
ยู เอส ดิ
จัก
ยู เอส เอ
<laughs> จะเอบ่เอละ
หัวนอกหมดครับ
ข้างนอกครับ
อืมหัวนอก
พี่มาเล่นไหมเอาเลยเอาเลย
ถึงว่านอกเบิด คุณหมอวิทย์นะครับ หมอประจำสมหมอประจำบ้านน้องลานเที่ยวเขาเที่ยวออกนี่
ลอยละ หนึ่งป๊อก
ครับบัดนี้เฮาก็สิมา เบิ่ง <coughs> นะครับ สาวหน้าดำเธอเข้าห้างรอแล้ว พยาบาลจัดก่อนเลยครับ
<laughs> เสียหายแต่เขาซื้อๆเลยเนี่ยอ๋อลูกงามเลยเนี่ยว่าลูกมันไหนปวดกันเลยเนาะ
ใช้น้ำไม่ได้ถม
ฮะ
ใช้น้ำ
นี่น้ำพี่ น้ำหมอเป็นหุ
แต่น้ำว่าอันไอ้ไม่หมอไหม
นั่นแม่น้ำพี่นี่น้ำกันแม่ ว่ามาเวทหูหรอแต่น้ำไหลอยู่นี่
เออ
ที่
เออ
พบระวัง
นี่คือการล่วงครับ
ดู เอาใส่ปากผมเลย
อยู่หันก็นั่นขึ้นเถอะบ่ อีบทนะขึ้นนะขึ้นบ่ขึ้นแต่ละน้อยขึ้นบ่บ่ชัดเจนนะ
อีหางดอกอ่ะ
บ่อีกนิดนึงไหมอีแม่สาวไหม
โอ้ยตัวเจ้าต้องให้มันขึ้นอีหางขาวละ
ตัวก้อนมันขึ้นพร้อมกันเนี่ยมาเวทนี่นี่ที่ขาวเนี่ยกับตัวนี้คือพร้อมกันตอนนี้มันก่องานมันเลยบ่นั่นมันคบกันง่าย แต่ตัวนี้ก็น่าขึ้นอยู่ การจะได้ไล่ๆกันเลยแต่ได้ไม่อยู่ดี
เดี๋ยวมันขึ้นรถนะ
ตัวตัว
เขาเสียอย่างวะ
น่าจะ ตัวก้อนมันขึ้นมันขึ้นมือเดียวกันเลย
เขาเขาเสียอย่างวะตา
ยกขี้ออกเลย
ช่วงสี่โมงว่าไปปิวมันควบกันอยู่นั่นมันนิ่ง
นี่ตาย่ำเท่า
พร้อมนิ่งยายควรต้องมาบอก
ขึ้นนี่นะ
ตา
ตรง ก็เดี๋ยวยามแรกมันเย็น
ยำเรื่องมากตอนตกบ่ายมากกันนั่นเลย
เรียบร้อย
ถ้าทับย่ำบ่เศร้ามันไปเจอแดดก็อยากทับมันย่ำแรงมันเย็นไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่คือคือการ ผสมพันธุ์งัว ผสมเทียม งัวนะครับ สมือนี้สบายสมือนี้สบาย หมอเพิ่นก็มี แนวนำมาอย่างดี
ไม่ออก
อ่า
เอาอะไรก็ไม่รู้ล้วงใส่ที่
เนี่ยเอา
<coughs> ครับเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็
ร้อย
ขอบคุณที่ที่กดที่ติดตามเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันมีอีหยังเป็นสาระอบต.ไฟก็สิได้มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่ง อ่าขอบคุณหลายๆครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ